ครับสวัสดีครับเจโอเช่นเคยวันนี้ขุนตาลครับ หลุม8 court C slope ครับระยะ70หลาเห็นไหม slope จะอยู่ลักษณะนี้เนินมากสูงมาก สไตล์ของโปรโอ่งก็คือว่าจาก60ใช้รอบ60ใช้ A weight ดีกว่านะครับ ลักษณะการตีก็หมายความว่า1เห็นไหมขาซ้ายมันสูง ตำแหน่งลูก ค่อนขาขวาเห็นไหมฮะเวลาขึ้นไปขึ้นเหมือนลูกชิปแต่ขากว้างหน่อยแต่เวลาลงนะครับ ขึ้นไปแล้วลงมาอย่าผ่านขึ้นตาม slope นะครับถ้าตาม slope ลูกมันจะโด่งอย่างนี้นะครับคือเป็นไปได้ยากจริงแล้วต้องตีกดเข้าไปเลยครับโดยการใช้หน้าเหล็กชัน หน้าเหล็กชันก็หมายความว่า คนที่ใช้60 58เปลี่ยนมาเป็น50 51คือ A weight นะครับดูนะครับตีเข้าลูกเลยครับลักษณะนี้แล้วเวลาลง บล็อกข้อมือซ้ายนะครับดูนะครับ ระยะ70หลา ตีกดไปที่ลูกเลยครับ เห็นไหมครับ ไม่ต้องถ่ายน้ำหนักไม่ได้เพราะมันยืนขาอย่างนี้ ตีแต่ช่วงบนหน้าเหล็กชันนะครับเอาดูไหมครับนะครับดู นะครับหลักการอยู่ว่า1ลูกค่อนขวาอย่าตีแล้วขึ้นตาม slope นะครับ ตีกดลงไปตีเข้าลูกเลยอย่างนี้ หาน้ำหนักเล่นเหล็กหน้าชันนะครับโดยที่โปรใช้คือ51ดูครับระยะ70หลา ตีแต่ช่วงบนตีกดเข้าไปเลยครับอย่าผ่านนะครับ เห็นไหมครับขึ้นแน่นอน ลูกก็ไม่สูงมากนักกอล์ฟทั่วไป ใช้60ถ้าขึ้นตาม slope มันก็จะงัดโด่งไปไม่ถึงเล่นยากมากสไตล์ของโปรคือลักษณะอย่างนี้ นะครับลองไปซ้อมดูง่ายๆสไตล์โปรโอ่งนะครับ อย่าลืมครับคลิปนี้ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์นะครับเดี๋ยวจะมีคลิปเด็ดๆขึ้นมาอีกสวัสดีครับสวัสดีครับ